พี่ต้นครับ
อะไรครับคุณก้องคุณโพลิพัทจัดให้
ซ้อม ซ้อมซ้อมไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลืมไปเลยครับว่าต้องร้องเพลง
นี่ระวัง
แล้วก็ไม่สบาย
ระวัง
เสียงก็แหบ
แล้วจะทำอะไรต่อครับ
เอ่อดื่มน้ำครับผมอควาอควาเรียสครับ
เหรอครับ
อควาเรียสครับ
อืมเมื่อกี้แซวเมื่อกี้แซวแฟนแฟนคลับคนอื่นอีกแล้ว
นะครับผม
อืม กินยาหรือยังตกลง
กินแล้วครับ
เรียบร้อย
นี่คือไลฟ์ของอะไรเนี่ย
ของโพลีพลัสดิจะให้ไลฟ์ของอะไรนะ
Facebook หรือ ไอ จี
เฟซบุ๊ก มือมีคนถ่ายมีอยู่คนเดียวไลฟ์สองมือไม่ได้ไม่ได้ อ่ะฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยสิครับ
ครับผมตอนนี้กำลังจะอัดรายการนะครับสามแซบ
ครับ
เทปส่งไม้ต่อให้กับกามเทพปราบมารใช่ปะ ปราบมารเนาะ
ใช่นะ อ่าฮะ
ครับผมก็จะ on air หลังจาก หลังจากที่จำแลงจบไปแล้วล่ะครับแต่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ฮะ
วันไหนอะ
ฮะ
on วันไหน เจ็ดกรกฎาคมนี้ครับวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมนี้บ่ายโมงสิบห้า
ครับ ปกติเวลาทักทายแฟนแฟนคลับทักทายยังไงครับช่วยช่วยสาธิตให้ดูหน่อยสิครับ
ได้ครับสวัสดีครับแฟนๆทุกคน
<laughs> อย่างนี้มันมันเป็น
ไม่มีใครสนใจเลย
<laughs> ทำไมเป็นแฟนไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบเลยอ่ะ
เฮ้ย หันเลย
<laughs> อ่าเอามีคนในไลฟ์ทักทายมาหวัดดีอเล็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่สบายนะเรียบร้อยวันนี้ไม่สบาย
ทำไมดูเรียบร้อยอ่ะ เพราะเพราะไม่สบายอเล็กไม่สบายเลยเรียบร้อยนะครับปกติไม่เรียบร้อยขนาดนี้นะครับ
ปกติเรียบร้อยกว่านี้
ถ้าใครได้ดูสามชาติอาทิตย์ที่ผ่านมาจะรู้ว่าตัวจริงอเล็ก
น่ารัก
อย่างนั้นแหละ
น่ารัก
<laughs> อ่า
ครับถ่ายเลยครับ เหรอครับ หมายถึงน้องหลง
มีคนคิดถึงอเล็กด้วยอ่ะ
ครับ
บอกหล่อจังคิดถึง
คนก็คิดถึงผมทั่วบ้านทั่วเมืองแหละครับ
จริงเหรอ
เป็นธรรมธรรมดา
อ๋ออ่ะมีคนบอกหายไวๆนะดูแลตัวเองด้วย
คนดีของสังคมขอบคุณครับเป็นคนดีของสังคมใครก็ต้องคิดถึง
คิดเองอีกแล้ว คนนี้ของสังคมเนี่ยคิดเองอีกแล้ว
เวลา ไม่มีใครชมเราต้องคิดเอง
แต่ตอนนี้เขาแต่งตัวหล่อแล้วนะครับเตรียมตัวแล้วนะครับ
ยังไม่ได้ไมค์เลย
ยัง
ว่ายังไม่ได้ไมค์เลย
ติดไวเลสติดไวเลสติดไวเลส
ไม่ได้ไมค์ เขาต้อง
อืม ลองดูนะครับอันนี้แฟนคลับ นะแฟนคลับ คนรอดูดน้ำ เออ เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวลองไปดูห้องแต่ง นะนะ
เจอกัน
ฟังฟังฟัง ฟังอยู่ข้างในใช่ไหม พี่เคนสวัสดีครับ
พี่นุ่นชื่ออะไรวะนุ่น
เดี๋ยวนะ แวบๆมาดูเนาะ นางเอกกำลังแต่งตัวอยู่
กำลังพร้อมบินนะคะ
<laughs> พร้อมบินนะฮะ
ดูชุดหนูซะก่อน
อ้าวแล้วอย่างนี้ต้องไอ้นี่หรือเปล่าพระเอกเดี๋ยวไหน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 โชว์โชว์บินมาโชว์กับกล้องนิดนึง วิว นะ
เจอกันค่ะ
อ่ะมีคนบอกว่าอยากเจอพี่ปางอ่ะตอนนี้ให้เจอแล้วนะครับ
อ๋อนี่ไลฟ์อะคะ
ใช่ไลฟ์อยู่
โอเคอย่าลืมติดตามนะคะสามแซ่บทีวีแซ่บมาก
สามแซ่บ พระเอกเขาร้องเพลงอ่ะปางจะทำอะไรอ่ะ
นี่คือ พระเอกเนี่ยร้องเพลงหนูจะเป็นแดนเซอร์
อ๋อที่นี่คือจะแดนเซอร์เหรอ
เพราะชุดหนูอะมาพร้อมกับการเต้นแล้ว
นี่อันนะอืม
พระเอกอยู่ไหนไม่รู้
โอเค
เจอกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีการบีฟสคริปต์นะครับแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาเริ่ม เราไปดูกัน เชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้
ไปบีฟสคริปต์ อ่าเดี๋ยวไปรอชมกันหน้าเวทีนะครับวันนี้กัน